มาเจอกันนะครับสำหรับล้อ Civic RS นะครับนี่มีประแจปอนให้ด้วยนะฮะนี่นะครับเป็นล้อของตัวขอบ สิบแปด นะครับ ตัวตรงรุ่นเลยนะครับ สภาพสวยล้อไม่มีรอยครับผมเดี๋ยวไปดูล้อหน้ารอบคันกันดีกว่านะฮะ เดิมเนี่ยก็จะเป็นขอบ สิบหก มานะครับ ก็สามารถใส่กับ Civic เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ อี ได้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจว่า Civic รหัสอะไรยังไงเนี่ยโทรมาสอบถามได้นะครับ ก็ใส่ได้เกือบทุกรุ่นครับผม เรารับเทิร์นล้อเก่าด้วย แล้วก็รับบัตรเครดิตด้วยนะครับ ต่างจังหวัดแล้วก็จัดส่งให้ด้วย ส่งผ่านเคอรี่นะครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลย โดยที่ไม่ต้องออกมารับนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ล้อที่ส่งให้เราก็จะถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ ท่านแค่ถอดน็อตใส่น็อตนะฮะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำเป็นด้วยนะครับ แค่ร้านข้างบ้าน ร้านปะยางในปั๊มน้ำมันก็ทำได้ครับ เพราะว่าแค่ถอดน็อตออกมา แล้วก็เอาล้อใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็จบเลยเพราะเราถ่วงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่กับ Honda ได้หลายรุ่นด้วยครับ Accord ก็ใส่ได้ ซี อาร์ วี ก็ใส่ได้นะครับ แต่ถ้า Civic นี่เขาเรียกว่าจบเลยตรงรุ่นนะครับผม สนใจโทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ในหัวข้อให้แล้วครับ สวัสดีครับ